การตรวจสอบน็อตก่อนยิงก็มีความสำคัญมากนะครับ น็อตที่เราใช้ยิงครับ Happy สมพงษ์รับสร้างโกดังโรงงานและคลังสินค้า วันนี้เรามาติดตั้งหลังคา EPS Foam กันครับ เป็นหลังคา Sandwich panel ที่เราทำให้ลูกค้านะครับ ติดตั้งกันยังไงเราไปรับชมกันครับ ที่ทุกท่านเห็นอยู่นี่คือ flashing ครอบข้างชายคาของหลังคานะครับ ทีมงานของเรากำลัง ทำการติดตั้งอยู่ครับ ครอบเพื่อไม่ให้เห็นโฟมนะครับ และกันน้ำเข้าไปในร่องโฟมด้วยครับ นี่ครับ flashing ครอบข้างครับ ทีมงานของเราก็ จะทำการยึดไปกับตัวหลังคาเลยครับ ตอนนี้ทีมงานของเราก็ทำการติด flashing ครอบด้านข้างอยู่ครับ เป็นการเก็บงานครับผม นี่เลยครับ ด้านบนของโกดัง ขนาด 22 คูณ 25 เมตรครับ เป็นโกดังเก็บสินค้าที่ต้องการควบคุมอุณหภูมินะครับ หลังคาแซนด์วิช EPS Foam ของเรานะครับ เราใช้ความหนาอยู่ที่ 5 เซนครับ ส่วน ร่องลอนของเราครับ อยู่ที่ 9 เซนนะครับ หลังนี้เรา ใช้ใส่ให้กับลูกค้าครับ งานโดยรวมวันนี้ครับ ใกล้เสร็จแล้วครับ เหลือใส่พวก flashing แล้วก็เก็บงานเล็กน้อยครับ ด้านบนของหลังคาครับผม การตรวจสอบน็อตก่อนยิงก็มีความสำคัญมากนะครับ น็อตที่เราใช้ยิงครับ ต้องมียางพลาสติกครับ กันน้ำซึม ลงโกดังครับ แบบนี้ครับ เราถึงจะยิงลงไป แต่ถ้าตัวไหนที่หัวหลุด แบบนี้ครับ ไม่มียาง รองนะครับ ตัวนี้ เราจะไม่ทำการยิงลงไปที่หลังคาครับ ถ้ายิงน็อตตัวนี้ลงไปรับรองเลยครับ เกิดการน้ำรั่ว 100% ครับ เพราะฉะนั้นต้องมียางรองแบบ ตัวนี้นะครับ การติดตั้งยิงหลังคาของเราครับ เราจะขึงเอ็นไว้นะครับ และยิงตามแนวเอ็นที่เราได้ขึงไว้ครับ ถ้าเราไม่ขึงเอ็นนี่สกรูที่เรายิงไปครับ จะเกิดการเบี้ยวซ้ายเบี้ยวขวาได้ครับ และไม่สวยงามครับน็อตสกรูที่ใช้ยิงหลังคาก็ต้องมีความยาวเป็นพิเศษนะครับ น็อตชุดนี้ครับเราใช้อยู่ที่ 4 นิ้วครับ จะลงไปยิงเข้ากับแป พอดีครับ แต่ถ้าเกิดน็อตสั้นกว่าครับ อย่างเช่นน็อตตัวนี้นะครับ ยิงจะอยู่ข้างบนครับ จะไม่ลงไปยึดกับแปที่อยู่ด้านล่างของหลังคาครับ เพราะฉะนั้น เราต้องใช้น็อตให้ถูกต้องกับ ลักษณะหน้างานของเราครับ ตอนนี้ทีมงานของเรากำลังจะใส่ flashing ครอบข้างอยู่ครับ ครับ ใกล้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับใส่ครอบให้ครบ4มุมแล้วก็ flashing ครอบกลางครับ โกดังเก็บสินค้าควบคุมอุณหภูมิวันนี้ครับ ติดตั้งหลังคาใกล้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เราเข้าไปดูด้านในกันครับ ด้านในของโกดังครับที่ใส่หลังคา Sandwich เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับผม ด้านบนก็ ยิง flashing เก็บงานอยู่ครับ โกดังขนาด 22 คูณ 25 เมตรนะครับสูง 9 เมตร